คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
คิดไม่ออก
พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์รับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณอารีสาธารานนท์จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้ในเวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคืนที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
นี่เราเรียนธัมมะ เรียนในแง่ธัมมะเป็นอย่างนี้ พอมาเรียนในแง่ของกรรม น่ามาเรียนในแง่ของกรรมนี่ ธรรมที่จัดเป็นกรรมจึงเหลือสอง คือกุศลธรรมานั่นแหละได้แก่ กุศลเจตนา เป็นตัวกรรม อกุศลธรรมาคืออกุศลเจตนานั่นแหละเป็นตัวกรรมฝ่ายไม่ดี กุศลธรรมาเป็นตัวกรรมฝ่ายดี เพราะฉะนั้นในส่วนของกรรมที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ย ที่จริงก็คือเรียนเรื่องของตัวเอง ศึกษาภาวะจิตใจของตัวเราเอง ว่าในตัวของเรานี้ เนี่ยธรรมที่เป็นกุศลก็มีธรรมที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมที่เป็นอัพยากตะก็มีพิจารณาหาให้เจอให้ครบ นอกจากนี้แล้วก็ยังพบต่อไปอีกว่า กรรม หรือที่เรียกกันว่ากรรมเนี่ย ตัวกรรมคืออะไรคือตัวเจตนา นะเจตนาที่เป็นไปในอกุศลเรียกว่าอกุศลกรรม เจตนาที่เป็นไปในกุศลเรียกว่ากุศลกรรม แล้วเจตนาที่เป็นตัวกุศลหรืออกุศลนี่แหละ เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันทำงาน หรือเรียกกันว่าหน้าที่ของกรรมมีสี่อย่าง นะเรียนจบแล้วนะหน้าที่ของกรรมอย่างที่หนึ่งก็คือชนก ชนกะ แปลว่านำเกิด นำเกิดนี่เป็นหน้าที่ของกรรมที่ทำ แล้วก็อุปถัมภ์ คือการสนับสนุนให้อยู่ได้ นี่ก็เป็นหน้าที่ของกรรม แล้วก็เบียดเบียนอุปปีฬกกรรม นะเบียดเบียน เวลามีสุข นะก็มีสิ่งมาเบียดเบียนให้สุขนั้นหมดไป เวลามีทุกข์นะ ก็มีสิ่งเบียดเบียนให้ทุกข์หมดไป ฉะนั้นหน้าที่ของกรรมอย่างที่สามก็คือทำหน้าที่เบียดเบียน กุศลเบียดเบียนอกุศลอกุศลเบียดเบียนกุศลมันอยู่อย่างนี้ครับ ฉะนั้น บางคนที่ทำความดี นะฮะ ทำความดีมาตลอด ทำไมจึงต้องได้รับผล เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์สามวันดีสี่วันไข้ พอรวยหน่อยก็ถูกปล้นถูกโกง นะพอจนจนนะเขาก็ยังดีได้ถูกหวยทำนู่นทำนี่ทำมาค้าขึ้นดี มันก็มีขึ้นขึ้นลงลง มันทำไมจึงเป็นอย่างนั้น เรียนเรื่องกฎแห่งกรรมจึงได้รู้ว่าอ๋อ ชีวิตของคนเราในอดีต มันก็มีทำกรรมดีก็มีทำกรรมชั่วก็มี ฉะนั้นเวลากรรมดีให้ผลสุขสบาย พอกรรมชั่วมาเบียดเบียนเท่านั้นเอง ไม่สบายซะแล้ว ฉะนั้นความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดขึ้นความวิบัติได้เกิดขึ้นการสูญเสียได้เกิดขึ้น แม้แต่เพียงเล็กน้อยมันก็มีที่มามันมีเหตุผล นะมีเหตุผล ฉะนั้นกรรมที่ทำหน้าที่เบียดเบียนมี เรียกว่าอุปปีฬกกรรมก็เป็นหน้าที่ นะแล้วก็กรรมที่ไม่ยอมทำหน้าที่อะไรล่ะยกเลิกอโหสิกรรม นะมี กรรมที่ทำแล้วก็แปลว่ายกเลิกกันไป นะอย่างเช่น กรรมที่ ทำในชาติเนี้ย แต่ว่าทำปุ๊บแล้วมันให้ผลเลย ให้ผลเลย อันนั้นก็ยกเลิกที่จะให้ผลในภพใหม่ชาติใหม่ต่อไป แต่ถ้ากรรมใดทำแล้วยังไม่ให้ผลในชาตินี้ มันก็มีโอกาสชาติหน้าหรือชาติต่อๆไป อ่า ไม่ว่าจะเป็นบุญหรือบาป ถ้ามันให้ผลในชาตินี้แล้วที่เหลือก็เป็นอโหสิกรรมไป ยกเลิกหรือไม่ฉะนั้นประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ให้ผลได้เฉพาะในชาติปัจจุบันชาติหน้าก็ต้องยกเลิก เพราะผู้ที่เข้าถึงนิพพานแล้วชาติหน้าไม่ต้องเกิดอีกแล้วขันธ์ที่จะรองรับผลของกรรมไม่มีแล้ว ก็แปลว่ายกเลิกกันไป ดังนั้นกรรมนี่ ทำลงไปแล้ว เป็นชนกกรรมก็ได้นะ เป็นอุปถัมภกกรรมก็ได้เป็นอุปีฬกกรรมก็ได้เป็นอโหสิกรรมก็ได้ ทำที่กรรมที่ทำครบองค์ นะครบองค์กรรมบทเช่นบาป ก็จะเป็นชนกกรรม ฝ่ายบุญถ้าทำครบองค์เจตนา ก็ เป็นชนกกรรมฝ่ายบุญ นั้นชนกกรรมฝ่ายบาปกำหนดที่องค์กรรมบท ชนกกรรมฝ่ายบุญก็กำหนดเอาที่องค์ของเจตนา เราทำบุญทำกุศลเนี่ย มีเจตนาครบสามไหม ก่อนทำปลื้มใจอิ่มใจ ขณะทำก็ปลื้มใจอิ่มใจ ทำเสร็จสับแล้วก็ไม่เสียดายพร้อมกับปลื้มใจอิ่มใจ ถ้าครบสามการนี่แล้วให้มั่นใจได้แล้วเอาละ เราได้ สร้างภพสร้างชาติ เอาไว้แล้ว เพราะ กุศลกรรมที่ทำครบ องค์เจตนาสามนี่เป็นชนกกรรม ที่จะ นำเกิดในภพภูมิที่ดีในภพใหม่ชาติใหม่ เราทำบุญเคยคิดตรงนี้มั้งไหม เนี่ยถ้าเราไม่เรียนนะเราจะไม่ทราบเลยนะว่าเออ เราได้สร้างภพสร้างชาติของเราไว้ใหม่อย่างดีเลย ก่อนทำก็ปลื้มใจขณะทำก็อิ่มใจทำเสร็จแล้วก็ไม่เสียดายเลย ตอนนี้การที่จะรักษาบุญที่เราทำหรือกรรมดีที่เราทำไว้แล้วเนี่ยต้องมีปัญญานะครับ ถ้าไม่มีปัญญาทั้งทั้งที่เราทำครบสามการแล้วเนี่ยนะ ถ้าไม่มีปัญญารักษานะ มันมี กรรมที่มาเบียดเบียนได้อีกนะคืออกุศลกรรม มาเบียดเบียนกุศลกรรมเนี่ยที่ทำไว้เนี่ย ให้ลดกำลังน้อยลงน้อยลงน้อยลง เช่นเราใส่บาตรหรือถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกคนหนึ่งบอกมึงรู้ไหมเนี่ย พระที่ปนมาด้วย เป็นโจรปลอมตัวมาบวช ถ้าเราไม่มีปัญญาเนี่ย เหรอ ไม่รู้ว่าตำรวจจับมันเลยเนี่ย เสียดายเงินเนี่ย ตกลงเลยนะ อกุศลเบียดเบียนกุศลทันทีไหม เบียดเบียนกุศลทันทีเลย อีตานีเองไอตอนทำบุญเนี่ยเกิดปีติเพียงสักชั่วโมงหนึ่งได้ พอไม่มีปัญญารักษา นะได้ข่าวว่าพระที่มาเนี่ยปลอมปวนบนมาบวชหรือจะลักขโมยใครมาหรือเป็นปาราชิกอะไรพอรู้เท่านั้นเลยนะฮะ คิดเป็นอกุศลทั้งคืนทั้งวันเลย ฉะนั้นเป็นบุญแค่ชั่วโมงยกตัวอย่าง แต่เป็นอกุศลเนี่ยสักครึ่งวันดีไม่ดีเจ็ดวันเลย ไอ้อกุศลนี่มันก็มากกว่าใช่ไหมฮะ มันก็มีกำลังไปเบียดเบียนเบียดเบียนเบียดเบียน บางคนถึงกับประกาศเลิกแล้วไม่ทำแล้ว เอาเงินเอาทองไปซื้อขนมให้เด็กกินดีกว่าอ้าวเห็นไหม ตกลง อย่างนี้เขาเรียกกันว่า มันมีกรรมอีกชนิดหนึ่งไปเบียดเบียนกุศลกรรม เบียดเบียนกุศลกรรมให้ลดกำลังเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลง เหมือนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยโหยเขามีพระที่ที่เชียงใหม่นี่ที่เขาลุ่มหลงกันนักนะ ไปสร้างสำนักปฏิบัติอะไรต่ออะไรใหญ่โต คนที่อุตรดิตถ์เนี่ย เนี่ย ผมได้ปาไปปาฐกถาที่นั่นน่ะ เนี่ย เขาก็ ท่านเจ้าวาดบอกเนี่ย เพิ่งกลับมา กลับมาก็เป็นลม ร้องไห้ร้องห่มขายที่ดินหมดเลยนะ ขายที่ขายทางแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปสร้างที่นั่นหมดเลย นะกะ ชีวิตบั้นปลายเนี่ยไม่กลับมาแล้ว พอพระองค์นี้มีเรื่องกสีกาดังที่สุดในเมืองไทยเลย นะฮะ โอ้โห เป็นลมเลยฮะ นะแล้วเขาก็ยึดหมดเลยไม่ให้เข้าไปกลับบ้านมาร้องไห้มาเป็นลมมาเลยมาอยู่ที่วัด นั่นนะฮะ อย่างนี้เขาเรียกกันว่าไม่มีปัญญารักษากุศลเอาไว้ได้เลย ท่านทั้งหลาย นี่แง่คิดนะ ทำบุญทำกุศลมาเยอะเนี่ย เพียงไม่มีปัญญารักษาบุญกุศลที่ตนเองทำไว้นะ อกุศลก็เข้ามาเบียดเบียนกุศลจนทั้งไม่เหลือหลอเลยนะครับ อกุศลมาเบียดเบียนกุศลไม่เหลือหลอเลย เพราะกุศลเกิดแค่วันเดียวยกตัวอย่างแม้ปลื้มใจได้วันเดียว แต่พอไม่มีปัญญารักษากุศลไว้เท่านั้น อกุศลมันเกิดเศร้าใจเสียใจทุกข์ใจเสียดายไม่แค่นั้นนะแช่งวันแช่งคืนอีกด้วย แล้วลองคิดดูสิครับ อกุศลเกิดสักสามวันเจ็ดวันบางคนปีนึงยังขุ่นอยู่เลย แต่ไอ้ปลื้มใจนะมันไม่โผล่มาเลยนะ แต่ไอ้ขุ่นใจเสียใจทุกข์ใจมันโผล่มาตลอดเวลาเลย ตรงนี้เราไม่รู้เลยนะว่า เรามีอกุศลเบียดเบียนกุศลซะไม่เหลือหลอเลย ลงทุนทำบุญหมดไปสักห้าพันยกตัวอย่างนะซื้อข้าวซื้อของอะไรหมดไปประมาณห้าพันหรือหมื่นหนึ่งก็ตาม นะฮะ แต่บาปนี่ไม่ต้องลงทุนเลยนะ นะพออกุศลเกิดขึ้นในใจปุ๊บเนี่ยมันมันสับ มันไปเบียดเบียนกุศลที่ทำมาทั้งหมด ให้ลืมความปลื้มความปีติ มีอยู่คนหนึ่งโทรศัพท์มาถามร้องไห้ด้วย นะเนี่ยมีข่าวแล้วฉันเนี่ยทำบุญไปเยอะคิดทีไรก็กลุ้มใจเสียใจฉันจะทำใจยังไงดี ยังดีนะโทรศัพท์มาถาม นะโทรศัพท์มาถามผมต้องถามย้อน เพื่อให้เขาได้สติท่านทั้งหลายจำไว้ เราต้องถามตัวเรา ยกตัวอย่างนะ เราทำบุญกับหลวงพ่อองค์เนี้ยโอ้โห พอถึงคราวนั้นมีเรื่องราวปุ๊บถูกจับให้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านนะฮะ ท่านอย่าเสียใจนะครับ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสามพรานหรือเชียงใหม่หรือที่ไหนก็ตามเยอะแยะไป เป็นตัวอย่างให้ดูได้เยอะ อย่าเสียใจนะครับ ทำไมจึงไม่ให้เสียใจ นะฮะเพราะเป็นเรื่องคนละเรื่องคนละการคนละเวลากัน ไอ้ตอนที่เราทำบุญกับท่านน่ะ ท่านเป็นคนดี มีศีลมีธรรม เราไม่ได้ทำบุญกับคนชั่ว เราตัดสินใจดีแล้วรู้ถูกเข้าใจถูกดีแล้วเราจึงทำแล้วบุญนั้นได้ทำครบสามกาลแล้วเป็นบุญสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำบุญกับคนชั่ว ไม่ได้ทำบุญกับพระที่ชั่ว ไม่ได้ทำบุญกับคนเลวเราทำบุญกับคนดี และบุญก็สำเร็จของเราไปแล้ว นอกจากวันนั้นไปแล้วก็ตัวใครตัวมันคนมีกิเลสเนี่ย เขาอาจจะทำความดีก็เป็นบุญของเขา ทำความชั่วมันก็เป็นบาปเป็นกรรมของเขาแต่เราเป็นทำบุญเราสมบูรณ์แล้วเราก็รักษาเจตนาที่เราตั้งใจไว้ดีแล้วทำไว้ครบดีแล้วเป็นของเราอย่างสมบูรณ์แล้ว แค่นี้ก็ไม่ต้องไปกังวลแล้ว คนเรามันทำดีได้ชั่วได้แต่ตอนที่เราทำเราทำก็คนดี แต่ถ้าทำตอนนี้เราก็ไม่ทำ เพราะมันเลวแล้วเราจะไปทำกับมันทำไมใช่ไหมแต่ที่เราทำเราทำกับคนดีแล้วก็มั่นใจที่บุญของเราทำกับคนดี ก็จบแค่นี้ แต่มันมีอัตตาดิ ใช่ไหมมันไม่ยอมเนี่ยกิเลสเนี่ย เพราะฉะนั้นเราขาดปัญญาที่จะไปรักษาบุญเอาไว้ พอขาดปัญญารักษาบุญไปปุ๊บเนี่ยก็เสร็จกิเลส ทำบุญมาเยอะหมดเงินไปเยอะ นะฮะ หมดเงินไปเยอะ แต่ได้ข่าวเพียงนิดหนึ่ง โอ้โหขาดสติขาดปัญญาหวั่นไหวไปตามข่าวคราวทันทีเลย หมด บาปอกุศลไหลเข้าสู่จิตใจเต็มเพียบแทบจะไม่เหลือเลยความดี ไม่เหลือเลย นอกจากจะไม่เหลือความดีติดใจให้น้อมจิตรำลึกถึงแล้วนะ ยังเกิดความเลวขึ้นมาใหม่ คือแช่งมันด่ามันนี่คือความเลวใหม่นะ ไอ้ความดีนี่มันไปตัดไอ้ขอไปไอ้ความเลวนี่มันไปตัดรอนกุศลหมดเกลี้ยง นอกจากจะมันจะเบียดเบียนแล้วมันไปตัดขาดเลยเลิกทำกันทิ้งบุญนั่นคือความชั่วตัดรอนความดีครับ นี่เราพูดในแง่ของกรรมแล้วเราไม่เคยอ่านกรรมที่เกิดขึ้นในจิตใจเลยจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมตามตำรา เราก็ว่าไปตามตำรา ถ้าเราเรียนเรื่องกฎแห่งกรรมตามความเป็นจริง ต้องคอยสังเกต สังเกตตรงไหน สังเกตตรงที่เราทำกรรม และให้ตัดสินให้ได้ว่าในขณะนี้เราทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว เรารักเราทำกรรมดี เราก็ สำรวจดูว่า กรรมดีที่เราทำนี่ ครบองค์เจตนาสามไหม ก่อนทำก็ปลื้มใจ ขณะทำก็คือประเคนหรือถวายคือส่งให้ก็ปลื้มใจ ประเคนแล้วถวายแล้วส่งให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่เสียดายเลยพร้อมกับมีความปลื้มใจ เอาละเราได้บุญครบสมบูรณ์เลยปิด ปิดบัญชีตรงนี้เลย นะปิดบัญชีตรงเนี้ย ถ้าหากว่าเลยเวลานี้ไปแล้ว ท่านจะไปขึ้นช้างลงมาอะไรก็เป็นเรื่องของท่าน แต่เราปิดเอาไว้ตรงนี้เลย ว่าเราได้ครบบุญสามอย่างแล้ว ครบสามประการแล้วจบสามอย่างแล้วรักษาไว้ตรงนี้ให้ดี นะ รักษาไว้ให้ดี ด้วยมีสติด้วยมีปัญญาสำรวจตรงนี้ครับ ฉะนั้นเราก็ได้บุญที่เป็นชนกกรรมครบสมบูรณ์ ได้บุญที่เป็นชนกครบได้บุญที่เป็นชนกกรรมครบสมบูรณ์แล้ว จบครบสามการแล้วครับ จากนี้ไปก็ คิดถึงมันบ่อยๆ ไอ้บุญที่ครบสามการแล้วเราคิดถึงมันบ่อยๆเนี่ยมันไม่ผิดอะไรกับเราปลูกต้นไม้ ปลูกไปแล้ว เกิดขึ้นแล้ว แล้วมันดูแล รดน้ำใส่ปุ๋ย ไอ้เจ้าต้นไม้ที่มันมันงามใหญ่เลยใช่ไหมเจริญงอกงามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เราเอาเมล็ด เพาะไว้เมล็ดเดียว มันงอกงามเพิ่มขึ้นเพิ่มจนกระทั่ง มันไม่ได้มีเมล็ดเมล็ดเดียวละเป็นร้อยเป็นพัน จากมะม่วงลูกเดียวเป็นต้นเป็นกิ่งเป็นยอดเป็นช่อเป็นลูกมาโอ้ยเต็มไปหมดเลยเกิดจากเมล็ดเดียว ฉันใดก็ดี กุศลกรรมที่เราทำไว้ครบสามการแล้วเนี่ยมันคิดถึง คิดถึงไว้เสมอ เหมือนดังกับเราหมั่นรดน้ำใส่ปุ๋ยต้นไม้ไม่ได้มีผิดกุศลก็งอกงามงอกงามงอกงาม จนกระทั่งมีพลังแก่กล้าพอสิ้นบุญเก่านี่ปุ๊บกุศลที่เราคิดถึงมันเสมอนะ มันให้ผลก่อนใครเพราะกำลัง ให้ผลก็คือเกิดในภพใหม่ชาติใหม่ตามกำลังของกุศลที่เรารดน้ำใส่ปุ๋ยแก่กล้าจากกำลังคิดถึงของมันเพราะกุศลที่เราทำนี่หนึ่งเป็นชนกกรรม นะฮะ เป็นชนกกรรมด้วยแล้วก็สอง นะมันจะเป็นอาจินกรรมกุศลคิดถึงมันบ่อยๆกำลังเพิ่ม อ่ากำลังเพิ่มแล้วมันจะเป็นกุศลอาสันกรรมคิดถึงจนกระทั่งวันสุดท้ายวันตาย ตกลงจากกุศลชนกกรรมเป็นกุศลอาจินกรรมเป็นกุศล อาสันกรรม ตอนตาย กำลังที่ทำในชาตินี้นะฮะมันให้ผลในชาติที่สองทันทีแล้วสามารถคิดมันถึงตลอดเลย มันก็ให้ผลก่อนใคร ท่านอุปมาเปรียบเทียบไปฮะนี่คุยกันก่อนก่อนที่จะถึงหลักวิชาการพอเข้าหลักวิชาการแล้วมันก็เกิดการสับสน ระหว่างกรรมใหม่กรรมเก่าต่างๆทำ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 ไว้เนี่ยนะฮะ เราไม่รู้ได้นะว่ามันอะไรมันจะให้ผลก่อน ทำมาตั้งเล็กแต่น้อยเท่าไหร่ทำมาชาติที่แล้วเท่าไหร่ แล้วถอยหลังอีกเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ ท่านเปรียบเหมือนกับให้เราเนี่ย กำก้อนดินก้อนทรายขึ้นมากำมือ ถ้าอยากจะรู้ว่า นะกรรมไหนที่เราทำให้ผลก่อนเนี่ย นะ ให้ปล่อยมือก้อนดิน ลงปุ๊บ นะถ้าดินก้อนไหนมันถึงดินก่อน นะก็เหมือนกับกรรมที่ทำแล้วมันก็ส่งผลก่อน นี่เราลองดูสิครับไอ้ก้อนไหนไม่ถึงดินก่อนคือก้อนใหญ่ที่มีน้ำหนักมาก ถูกไหมฮะ ไอ้ก้อนใหญ่มีน้ำหนักมากเนี่ยมันจะถึงดินก่อน เพราะแรงถ่วงมันมีมากชั้นใดก็ดี กุศลกรรมที่เราทำแล้ว คิดถึงมันบ่อยๆมันเป็นกุศลชนกกรรมมาละนำเกิดได้ จากนั้นก็เป็นอาจินกรรม นะฮะ คิดถึงมันบ่อยๆอาจินกรรมนี่แปลว่าทำกุศลอาจินกรรมนี่หมายถึงว่าเป็นกุศลอยู่เรื่อย นะแม้แต่เวลาสุดท้ายจิตจะดับก็เป็นกุศลอาสันกรรม ฉะนั้นกุศล
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กร สัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์รับเป็นเจ้าภาพในคืนนี้ครับขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณอารีสาธารานนท์มาณโอกาสนี้ คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุษรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรม ศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณอารีสาธารานนท์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย